สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่กำลังติดตาม รายการคุยกับอดิศรตรงไปตรงมา จากกระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมดูข่าวจากโซเชียลนะครับ เห็น เหล่าทหาร ผบทร ผบทอ ผบสูงสุดปลัดกระทรวง และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ออกมาให้ข่าวว่าจะไม่รับเงินเดือนสมาชิกวุฒิสภา เพราะบุคคลดังกล่าวคือปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหกนายเนี่ยหกตำแหน่งเนี่ย เป็นสวโดยตำแหน่ง แต่งตั้งโดยคณะคสช.แต่งตั้งโดยเผด็จการที่ยึดอำนาจมา และการรัฐประหารแต่ละครั้งนะครับ ก็พวกห้าหกคนนี่แหละหกตำแหน่งนี่แหละทำการยึดอำนาจ พอยึดอำนาจเสร็จก็ถ่ายรูปกันใช่ไหมครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกก็ขนาบข้างด้วยทหารเรือทหารอากาศผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ปลัดกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผมไม่ได้ยินดียินร้ายกับพวกท่านนะครับเพราะนี่คือท่านที่มาเป็นสวเนี่ยมันขัดหลักการอยู่แล้ว มาเพื่อสืบทอดอำนาจ ต้องการเป็นสมาชิกวุฒิสภาทั้งๆที่ตัวเองเป็นข้าราชการประจำ กินเงินเดือนภาษีอากรของประชาชน ข้าราชการประจำต้องถูก มีเจ้านายผู้บังคับบัญชาคือรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีครับโดยหลักการการปกครอง นี่เอาข้าราชการมาเป็นวุฒิสมาชิกและมาควบคุมผู้บังคับผู้บังคับบัญชาตัวเองผู้บังคับบัญชาตัวเองจะสั่งการยังไงเมื่อตัวเองเป็นวุฒิสภา ไม่เข้าท่าหรอกครับ คุณ กัดกระดุมเม็ดแรกมันก็ผิดตั้งแต่ยึดอำนาจแล้วแล้วก็สืบทอดอำนาจทำทีว่าจะไม่รับเงินเดือน <laughs> ล้านกว่าบาทโอ้โหบางคนฟังเผินๆแล้วแม่สุดยอดนะ ต้องเข้าใจครับว่าปัจจุบันนี้ เกียรติยศชื่อเสียงของทหารเนี่ยตกต่ำมาก ตกต่ำมาก ยกตัวอย่างที่โคราชนะครับจ่าจ่าคลั่งที่ยิงตายยิงคนตายเกือบสามสิบศพเนี่ย ทหารบกไม่ได้ดูแล อะไรเลย การรักษาความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินของประชาชนใช้ไม่ได้ ก็เลยพยายามจะกอบกู้เกียรติยศชื่อเสียงของตนเองไง โดยการไม่รับเงินเดือนโธ่ ช้าไปแล้วต่อยเอ้ย คุณทำรัฐประหาร คุณเอาทหารเนี่ยไปอยู่ในรัฐวิสาหกิจเกือบทุกรัฐวิสาหกิจครับถอนตัวออกมาสิถ้าแน่จริงรับเงินเดือนทางเดียวสิ ไปเป็นรัฐวิสาหกิจเยอะแยะครับมีแต่พลเอกพลโทพลเรือโทพลอากาศเอกและทางตำรวจ พวกนี้ไปซ่อนอยู่ในรัฐวิสาหกิจต่างๆมันถึงขาดทุนคนไม่มีความรู้ไงถอนตัวออกมาสิถ้าแน่จริง อย่ารับเงินเดือนอย่าไปดำรงตำแหน่งในรัฐวิสาหกิจสิ เป็นทหารอาชีพครับ ทหารอาชีพมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีไปไหนเขาก็ยกมือไหว้ แต่ทหารเลวคือทหารทำรัฐประหาร ไปไหนเขาไม่ยกมือไหว้ไม่คบค้าสมาคม ปัจจุบันปกครองโดยระบอบทหารกอรมน ทหารแทรกแซงในทุกขุมขนของข้าราชการหรือการเคลื่อนไหวของประชาชน ความมั่นคงมาก่อน ปากท้องประชาชนจะยากจนอย่างไร ก็เรื่องไม่ต้องไปสนใจ เพราะฉะนั้นการไม่รับเงินเดือนสวของพวกคุณเนี่ยปาหีครับ ปาหี หัวหน้าคอสช เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยรับเงินเละไม่รู้กี่ทาง ผู้บัญชาการทหารบกเดี๋ยวนี้มีกี่ตำแหน่งออกบอกมาสินอกจากเป็นสวโดยตำแหน่งแล้วมีเงินเดือนอะไรอีก อย่าสร้างภาพเลยครับ ผมว่า สิ่งที่ทหารและตำรวจควรทำคือ ย้ายกลับกรมกองครับ ย้ายทหารทั้งหมด กลับกรมกองของตัวเอง มีหน้าที่อะไรก็ทำไปอย่าใช้สอเสือกอไก่มาทำรัฐประหารมายุ่งกับอำนาจอธิปไตยของประชาชนเท่านั้นทหารก็จะได้รับการยกย่องจากประชาชนครับ ผมไม่ยินดียินร้ายนะครับ พวกคุณตกต่ำ มากอบกู้อย่างนี้มันกอบกู้ไม่ทันนะครับกลับกรมกองเถอะครับ กลับกรมกองผมก็มีญาติพี่น้องเป็นทหารนะครับแต่เป็นทหารอาชีพผมไม่ได้รังเกียจทหารนะครับแต่ผมไม่ชอบทหารที่เอายศถาบรรดาศักดิ์เอารถถังเอาปืนประชาชนมายึดอำนาจประชาชนไปครับ ถ้าเป็นทหารอย่างนี้ใช้ไม่ได้ครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ